เพื่อนๆที่กำลังลดน้ำหนักนะครับ หลายคนอาจจะชอบการออกกำลังกายครับ การออกกำลังกายดีครับ จะเป็นการกระตุ้นหัวใจ เป็นการกระตุ้นร่างกายเราครับทำให้ร่างกายเราสดชื่นกระปรี้กระเปร่า แต่สำหรับคนที่กำลังจะลดน้ำหนักเนี่ยผมแนะนำว่าในช่วงแรกของการลดน้ำหนักเนี่ยเราควรจะพักการออกกำลังกายไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเราออกกำลังกายด้วยแล้วเราลดปริมาณอาหารในการทานลงด้วยเนี่ยพลังงานเราอาจจะไม่เพียงพอ จะทำให้การลดน้ำหนักเนี่ยเป็นไปได้ยาก เพราะว่าเราจะหิวบ่อยนะครับ อาจจะทานจุกทานจิก อาจทานมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นในคนที่กำลังเริ่มต้นลดน้ำหนักนะครับ แนะนำนะครับว่าให้เรานะครับ ลดการออกกำลังกายหรือหยุดการออกกำลังกายก่อนในช่วงแรกของการลดน้ำหนัก เพื่อให้ร่างกายเราปรับตัวกับการที่ปรับวิธีการทาน ปรับเปลี่ยนการทาน จนให้ร่างกายเราคงที่ในการปรับเปลี่ยนการทาน ให้ร่างกายเรา เขาเรียกว่าอะไรให้ร่างกายเราชินนะครับกับการทานน้อยก่อนในช่วงแรก ก็จะทำให้การลดน้ำหนักของเราเป็นเรื่องง่ายครับ การลดน้ำหนักดีครับ แต่ถ้าอยากลดน้ำหนัก อยากลดไขมัน อาหารการปรับการทานเป็นเรื่องสำคัญที่สุดครับ ผมMhoKoTครับ